สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ ก็ไม่ต้องตกอกตกใจกันที่ไม่พบเจอห้องนอนปิ่มนะคะ วันนี้ก็มานอกสถานที่นั่นเองมาที่เกาะเสม็ดนะคะ ก็วันนี้จะเป็นทริปดำน้ำนะคะ ก็เลยว่าจะมาเสนอวิธีการแต่งหน้ากันน้ำนะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยดำน้ำของปิ่มเนี่ยมันจะเป็นดำน้ำแบบ snorkel นะคะ เพราะฉะนั้น snorkel เนี่ยเขาก็จะ protect ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นคิ้วเราน่าจะรอด เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยก็ไปดำ snorkel มานะ ก็ยังมีความเป็นคิ้วหลงเหลืออยู่ให้เห็นว่าฉันเขียนคิ้วนะแกอะไรอย่างงี้นะคะ ก็โอเคไม่เป็นการเสียเวลานะเราก็มาเริ่มกันเลย อย่างแรกต้องถ้าเห็นปิ่มหยีตาบ่อยๆก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เพราะว่าก็ตอนนี้ก็หาอะไรมากองๆ แล้วก็เอากล้องมาตั้งแล้วแสงก็อือหืออ๋อใช่จะบอกว่าเวลาที่เราไปลงน้ำอ่ะสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลย เรายิ่งแบบเรายิ่งไปดำ snorkel อย่างเงี้ยยิ่งแดดแรงเท่าไหร่ ทะเลยิ่งสวยดำดูจะยิ่งสวย เพราะฉะนั้นกันแดดพอกไปเลยนะจ๊ะ พอทาแล้วทิ้งไว้แป๊บนึงก่อนนะคะ ให้มันแบบซึมลงไป คืออันนี้ปิ่มทาไปแล้วนะรอบนึงตั้งแต่เช้า เพราะว่าไปทานอาหารเช้ามา คิ้วเห็นแบบมีร่องรอยนิดนึงนะคะ ปิ่มใช้ตัวนี้เลย มิเล่ Eyebrow Tattoo ตัวนี้ปิ่มใช้เมื่อคืนนะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะใช้อีกตัวหนึ่ง ถ้าคิ้วหลุดก็ให้มันดูไปสิ <laughs> primer วันนี้นะคะ คือจริงๆแล้วมีนานมากแล้วไม่เคยใช้เลยนะ นั่นก็คือ Stay Flawless fifteen hour Primer จาก Benefit นะคะ ตัวนี้เลย ไม่ได้ใช้นานมาก ก็เปิดเข้ามาแล้วมันก็จะแบบเป็นอย่างนี้ทีนึงก็ต้องดึงอันนี้ออกก่อนนะ พอเราทาแล้วก็เปียหน่อย จริงๆไม่ค่อยแนะนำให้ลงรองพื้นนะ แต่ว่ายี่ห้อเดียวเลยที่ปิ่มแนะนำคือของ Make Up Forever ตัวที่ปิ่มจะใช้ต่อไปนะคะ แล้วก็ถึงกับขั้นเอาคอนซีลเลอร์กันน้ำมาด้วยเลย <laughs> นิดนึงนิดนึงนิดนึง เฮ้ยไม่เห็นผมเลยอะไรรู้สึกหน้ากลมๆ นี่ทำดังโงะนะคะ ลงน้ำยังไงก็ต้องดังโงะ Make Up Forever Professional Paris Water Blend ตัวใหม่ ลายเครื่องสำอางลายนี้ของ Make Up Forever ค่ะ เขาจะทำขึ้นมาเพื่อมีนักระบำใต้น้ำเป็นแรงบันดาลใจ เพราะฉะนั้นคือเขาอยากให้สวยได้แม้กระทั่งอยู่ใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ย เออ ปิ่มก็เลยแบบ อืม ไอเดียดี <laughs> เราก็ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ ถ้ารุ่นนี้ใครอยากจะแบบว่าบอกเลยว่ามันไม่ได้ปกปิดนะ แต่ว่ามันพอที่จะ buildable ได้นะคะ แต่ว่าก็ไม่อยากให้ลงหนานะ เพราะว่ายังไงมันก็หลุดอะปิ่มไม่อยากให้มันคริส แล้วก็คนที่ต้องการการปกปิดนะคะ แนะนำว่าให้ใช้แปรง แต่ว่าปิ่มไม่ได้ต้องการจะปกปิดอะไรนะ ก็ใช้ฟองน้ำโลดเร็วดี เออ มีเรื่องเมามอยปานิดหน่อย <laughs> เมื่อเช้า คือเหมือนทุกคนก็แบบ ตั้งใจว่าจะไปดูพระอาทิตย์ ขึ้นอะไรเงี้ย ซึ่งปิ่มก็ตั้งใจไว้แล้วแหละว่าเราจะไม่ไป เพราะว่าเราไม่ใช่มนุษย์ตื่นเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว ทุกคนก็กลายเป็นว่า คือเมื่อคืนมันเคาน์ดาวน์ไง วันนี้คือวันที่หนึ่งมกรานะคะ ที่ปิ่มทำคลิป เมื่อคืนเขาก็เคาน์ดาวน์กัน ปิ่มว่าสวดมนต์ข้ามคืนกับที่บ้านใช่ไหมคะ สวดมนต์ข้ามปีอะไรเงี้ย แล้วแบบว่า ทุกคนก็แบบนอนดึกแล้วทุกคนก็ง่วงโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบโอเคล้มเลิกกันไปดู พระ <laughs> อาทิตย์ขึ้น แต่ก็ไม่ได้แบบว่า เสียใจอะไรหรืออะไรอย่างงี้นะ คือทุกคนแบบว่าฉันขอนอนอะไรอย่างงี้ดีกว่า เอาจริงๆถ้าดูแบบเนี้ยน่าจะไม่ลอยนะคะ แต่ว่าด้วยความพอมันออกกล้องแล้วเราทาครีมกันแดดไปมันก็เลยจะดูแบบ วอกนิดนึง แต่ว่าไม่ต้องกลัว ไม่เป็นไร เออใช่ ลืมมันนี้เลย นี่อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวต้องรีบทาไปก่อน ลิปนิปส์ <laughs> ตัวเนี้ยที่เขาเอาไว้แบบ ไปทาแบบ นิปเปิลอะ <laughs> ของมิเล่นะคะ ซึ่งปิ่มว่าเอามาทาที่ริมฝีปากอะเลิศ จริงเมื่อคืนลองละ คือมันไม่ได้แดงแบบแดงสกอยอะ แต่ตอนนี้อาจจะดูสกอย <laughs> แล้วก็เวลาพูดก็จะยืดๆอะไรเงี้ย พอเราลง เอ่อลิปรอ เพราะว่าที่เราต้องลงลิปรอ เพราะว่าต้องรอให้มันแห้งนะคะ ก็เลยลงไว้ก่อนเนาะ แล้วก็มานี่เลยจ้า คอนซีลเลอร์ตัวนี้เลยนะคะ Make Up Forever สังเกตว่าหลายๆตัวพิมพ์จะใช้ Make Up Forever นะ Make Up Forever ค่ะ High Definition Concealer ตัวนี้เลย ตัวเนี้ยไม่ได้ใช้สักพักนึงละ เพราะว่าไปเห่อแต่ตัวใหม่ อ๋อ ใช่จะเมาเรื่องป๋า คือ ปิ่มก็แบบตื่นประมาณเจ็ดโมงครึ่งแปดโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเหมือนป๋าโทรตาม อะไรปิ่มก็แบบโอ๊ยป๋าแป๊บนึงอะไรอย่างงี้ง่วงอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แล้วพอปิ่มแบบคือทุกคนพี่น้องปิ่มอะยังไม่มีใครเสร็จเลย ปิ่มก็เลยแบบอ่าอ่าเดี๋ยวปิ่มก็ขึ้นมาแต่งหน้าก็ได้ต้องทำคลิปอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แล้วป๋า <laughs> ปิ่มก็เดินไปห้องป๋าเว้ย แล้วป๋าก็ปิ่มก็ป้าป้าป้าไปกินข้าวกันเนาะป๋าหิวแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ย แบบเออป้าไปกินข้าวกัน คือนางก็หันหน้าคือนางก็แบบนั่งนั่งที่ปลายเตียงแล้วก็แบบนั่งแบบอย่างเงี้ยนั่งแบบก้มหน้าแล้วก็แบบ อืมป้าหิวแล้วอ่ะ <laughs> คือแบบป้าบอกอ้าวแล้วคนอื่นอ่ะยังไม่มีใครเสร็จเลย แล้วป้าก็นั่งแบบ แต่ว่าแต่ว่าป้าหิวแล้ว <laughs> ตลกมากคือปกติเราป้าปิ่มอะคือ react ที่ปิ่มคิดคือป้าจะต้องแบบบ่นแล้วแบบเนี่ยทำอะไรกันนานมาแต่แต่งหน้าดูสิถ้าเกิดเรือเข้ามารับก่อนนึกออกไหมคือป้าปิ่มจะเป็นพวกแบบว่า ขี้ตื่นเต้นอะเออแบบ อะไรอะไรก็ตื่นเต้นไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออตลกมากเลยแล้วแล้วคือ react ที่เห็นคือป้าแบบ ป้า ป้าหิวข้าวอะ <laughs> คือ คือคนอื่นแบบคือเพื่อนๆอาจจะไม่ get นะแต่แบบ คือมันเป็นอะไรที่ปิ่มมองว่าปาปิ่มน่ารักมากอะ <laughs> ไม่คิดว่านางจะมี react แบบนี้กับเขาด้วยอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้แลดูน่าวอกมาก เดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันก่อนแล้วค่อยลงแป้งทีเดียวเดี๋ยวปิ่มเสร็จแค่ใต้ตาพอเพราะว่ายังไงนะลงไปทะเลนะ แป้งเอาไม่อยู่หรอก เอาจริง ไหนจะสนอกง snorkel เยอะแยะไปหมด แล้วมันก็จะลูดหน้าเราจากประสบการณ์ที่ผ่านมานะจ๊ะ มันจะลูดหน้าเรา หน้าเราก็จะ เป็นรอยปื้นๆไปอาริโกโตโกไซมัสก็เดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันเลยคิ้วที่ใช้วันนี้จะใช้เป็นแบบทุกอย่างจะเป็น tattoo tattoo eyebrow นี่เลยนะคะของ โทลี่มอลลี่ นะ อันนี้ต้องเข้ามาใกล้นิดนึง อันนี้มันก็จะเข้มนะเพื่อนๆต้องระวัง มีความเข้มของคิ้วระดับสิบ เพราะว่านี้เขียนยากปิ่มว่าเมจิกกับเขียนยากสำหรับปิ่มนะหรือเป็นเพราะว่าปิ่มไม่ถนัดก็ไม่รู้พอเราเขียนเสร็จแล้วเราก็ปล่อยให้มันแห้งนะคะโหคิ้วเข้มมาก จริงๆมีผลิตภัณฑ์คิ้วอีกอันนึงนะที่ปิ่มแนะนำนี่เลย เอ็กซ์ Eyebrow Gel อันนี้สำหรับคนที่งบน้อยจะปิ่มจะเอาอันนี้นะเอ่อ K Designing Brow แต่จะเอาแบบสีอ่อนๆลงนิดนึงเพราะว่า มันเข้ม เป็นการแบบว่าทำให้ คิ้วของเราดูอ่อนโยนอ่อนหวานมากขึ้นนะจ๊ะเพราะว่าตอนนี้เข้มมากเลยเอาจริงป่ะเดี๋ยวพอลงทะเลนะลุ้นกันอะแต่ปิ่มว่ารอบนี้น่าจะอยู่นะ แล้วก็แต่ว่าลายด่างเนี่ย ต้องใช้เป็นเนื้อครีมนะจ๊ะ แต่ว่าข้าพเจ้าไม่ได้เอามาข้าพเจ้าก็จะใช้ที่เขียนคิ้ว อันนี้ของมิเล่นะจ๊ะถ้าจะไปดำน้ำอะพยายามใช้แบบเป็นเนื้อครีมให้หมดนะคะ รู้สึกสกอยมาก <laughs> ตาไม่แนะนำให้แต่งมาสคาร่าไม่แนะนำให้แต่งแก้มต้องแต่ง ก็นี่เลยค่ะ ไอ โอ พี อี มันจะเป็นแบบครีมอย่างเงี้ยแล้วก็แตะแตะแตะแบบนี้นะ ค่อยๆลง คือไม่ต้องลงให้มันแดงมากนะเพราะว่าเดี๋ยวพอเราลงน้ำอย่างเงี้ยหน้าเราจะไหม้ อยู่แล้ว แล้วการที่เราแบบ แดงมากๆไปลงน้ำไม่รู้ดิปิ่มรู้สึกมันเหมือนแบบแทนที่มันจะดูแบบแก้มแดงเลือดฝาดอะไรเงี้ยมันรู้สึกแบบหน้าไหม้อะเก็ตปะ ตอนนี้ถ้าเราแก้มแดงมากเกินไปเราจะกลายเป็นสกอยอย่างสมบูรณ์แบบนะคะเอาแบบพองามพอนะจ๊ะ แต่ยังไงปิ่มก็รู้สึกว่าทะเล ทะเลเสม็ดก็ยังสู้ ทะเลใต้ไม่ได้มันคนละแบบกันนะเนาะ แต่บอกเลยว่าหาดเจ้าหญิง is the best นะตอนนี้ในใจปิ่มนะยังไม่เคยไป หลีเป๊ะนะ destination ต่อไปของปิ่มคือหลีเป๊ะนะจ๊ะ เรามาลอกปากกันดีกว่าเนี่ยจะหลุดออกมาเป็นแผ่นๆอย่างเงี้ยค่ะ อื นี่เห็นว่ามันก็จะไม่ได้แบบว่า สกอยมากเลยอย่างเงี้ย เนี่ย มันก็จะแบบโอเค แต่รู้สึกว่าตอนนี้คิ้วเข้มมาก <laughs> บอกเลย ถ้าใครอยาก contour bronzer นะคะ ก็ลงแต่แนะนำให้ลงแบบครีมนะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะมันลงน้ำปุ๊บเดียวหายเลยจริงๆ ต้องลงแบบครีมนะ ส่วนคนที่ลง snorkel นะคะ ก็ไม่ต้องห่วงช่วงเนี้ยสักเท่าไหร่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแหมมันก็ต้องมีแบบถอดออกมาบ้างปะน้ำมันก็จะกระเด็น ส่วนใครที่อยากที่จะทาปัดมาสคาร่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆ ไม่แนะนำให้ปัดมาสคาร่าลงน้ำเพราะว่า หนึ่งคนที่ถ้ามันไม่ได้กันน้ำจริงๆ มันก็จะเลอะแล้วก็ พัง นะ แต่ว่าถ้ามันกันน้ำมันก็มีสิทธิ์ที่จะหลุดออกมาเป็นขุยๆ แล้วก็เข้าตาเรา ซึ่งประสบมาแล้วก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นอีกนะคะ ก็เนี่ยแหละลุคแต่งหน้าลงน้ำของปิ่มนะคะ แบบชิลๆเร็วด้วยนะ ก็ประมาณนี้ถ้าใครไม่อยากเสียเวลาก็เขียนคิ้วไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนมาพี่ปิ่มทำนะคะ แต่ปิ่มเล็งเห็นแล้วว่าคิ้วปิ่มเนี่ยไม่น่ารอดเพราะว่าไม่มีทั้งโครงและไม่มีทั้งขนคิ้ว เพราะฉะนั้นก็ต้อง แบบนี้ไป นะ เดี๋ยวรอดูตอนขึ้นจากน้ำอีกทีหนึ่งนะคะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเก็บภาพให้ดูนะจ๊ะ